สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมวันนี้เราจะมารีวิวกันแบบเจาะลึกกับ Honda Civic รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด แต่ผมจะพูดถึงในมุมรวมทั้งหมดทั้งรุ่นซีดานและแนวทางที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานในบ้านเรา มาดูกันเลยว่ารถคันนี้ให้อะไรกับเราบ้าง เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อน Civic รุ่นใหม่นี้ปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีเส้นสายที่คมเข้มไฟหน้ามีการใช้ชุดไฟเลดรูปทรงเรียวยาวซึ่งทำให้ด้านหน้าดูกว้างขึ้นกันชนหน้าและกระจังหน้าได้รับการจัดวางอย่างลงตัว ติดตั้งช่องรับอากาศที่ใหญ่ขึ้นเล็กน้อย เส้นตัวถังด้านข้างมีความลื่นไหลต่อเนื่องจากซุ้มล้อหน้าไปถึงซุ้มหลัง ไม่ดูหนักหรืออึดอัดเสา A และเสา C ถูกออกแบบให้เอียงรับกับเส้นหลังคาแบบค่อยๆไล่ลงทำให้ภาพรวมของรถดูสปอร์ตส่วนล้อแม็กมีหลายลายให้เลือกขนาดตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่รุ่นซึ่งช่วยเพิ่มความสมดุลระหว่างความสวยงามและการเกาะถนน พอหันมาส่วนท้ายเราจะเห็นชุดไฟท้ายเลดที่ออกแบบใหม่ดูเท่ขึ้นพร้อมกับแถบเลดเชื่อมกลางด้านหลังในบางรุ่นติดตั้งกันชนหลังที่โค้งรับตัวรถและปลายท่อไอเสียคู่ในรุ่นสูงสุดทำให้ด้านท้ายดูหนักแน่นมีความพรีเมียมผมมองว่าสำหรับตลาดในไทยรูปลักษณ์นี้ถือว่าโดดเด่นพอสมควร แม้จะสู้กับคู่แข่งอย่างโคโรล่าหรือเอลันตราได้ในแง่ภาพลักษณ์ พอพูดถึงสมรรถนะ Civic รุ่นนี้มาพร้อมขุมพลังแบบเครื่องยนต์สันดาปปกติกับแบบไฮบริดแล้วแต่ตลาดสำหรับรุ่นธรรมดามีเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบให้แรงม้าราวๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์ ซี วี ที และใช้ระบบขับเคลื่อนล้อหน้าการขับขี่ในเมืองนั้นให้อัตราเร่งที่ไม่แรงจี๊ด แต่เพียงพอสำหรับใช้งานทั่วไปให้ความนุ่มนวลพวงมือตอบสนองดีเคลื่อนตัวได้คล่องตัวรถบาลานซ์ได้ดีทั้งโค้งและถนนทั่วไป แต่เมื่อนำทางไกลหรือเร่งแซงอาจต้องกดลึกหน่อย ส่วนรุ่นไฮบริดที่เป็นตัวเลือกใหม่ Honda จับมารวมกับเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำให้มีกำลังรวมสูงขึ้นเส้นแรงบิดให้มาในจังหวะต้นดีเร่งแซงได้ฉับไวอัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรอาจอยู่ในช่วงที่น่าประทับใจ ประมาณตัวเลขที่ใกล้เคียงกับ หกถึงเจ็ด วินาที ซึ่งถ้าเทียบกับคู่แข่งถือว่าโดดเด่นในกลุ่มรถคอมแพคไฮบริดช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นในจังหวะเมือง ส่วนอัตราสิ้นเปลืองทางไฮเวย์ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดี เมื่อขับในโหมดประหยัดตัวรถทำได้ดีในด้านเสียงรบกวนและการสั่นสะเทือน Honda ใส่ชุดวัสดุดูดซับเสียงตามจุดที่สำคัญทำให้ขณะเดินทางไกลเสียงลมกับเสียงยางไม่ได้ดังมากเกินไป แม้บนทางด่วนจะได้ยินบ้างแต่ก็ไม่ถึงกับทำลายประสบการณ์ ส่วนช่วงล่างจัดมาดีระหว่างการซับแรงกระแทกและการควบคุมรถทำได้สมาชิกกลางๆแต่ยังให้ความรู้สึกมั่นใจ เมื่อเดินเข้ามาในห้องโดยสารสิ่งแรกที่สัมผัสได้คือวัสดุและการตกแต่งที่พัฒนาขึ้น แผงคอนโซลถูกออกแบบให้เรียบง่าย มีเส้นสายแนวนอนที่ให้ความกว้าง ความรู้สึกไม่อึดอัดเบาะนั่งหุ้มหนังหรือวัสดุผสมแล้วแต่รุ่น มีการเดินตะเข็บอย่างประณีตการรองรับ bolster ของเบาะหน้าในรุ่นสูงขึ้นจะแน่นขึ้นเพื่อช่วยให้ขับสนุกขึ้น พวงมาลัยดีไซน์โฉบเฉี่ยวมาพร้อมปุ่มควบคุมฟังก์ชันต่างๆ เช่นระบบเสียงไฟหน้าและระบบช่วยเหลือต่างๆ หน้าปัดมาตรวัดในรุ่นเริ่มต้นอาจเป็นแบบอนาล็อกผสมหน้าจอดิจิทัล แต่ในรุ่นสูงจะเป็นจอดิจิทัลเต็มรูปแบบ ที่สามารถแสดงข้อมูลขับขี่ระบบไฮบริดแบตเตอรี่และอื่นๆ ได้ในส่วนของระบบ Infotainment มีหน้าจอที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto บางรุ่นเป็นไร้สาย และรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ซี พอร์ตหอไลจุดรวมถึงระบบชาร์จไร้สายในรุ่นสูง มองไปที่พื้นที่ผู้โดยสารตอนหลัง มีระยะวางขาและความกว้างไหล่ที่ใช้ได้ แม้หลังคาหลบเอียงมาบ้างแต่ผมว่าโดยรวมก็ไม่กระทบการโดยสารมากนัก ถุงลมนิรภัยระบบเบรก เอ บี เอส อี เอส ซี ระบบช่วยขับหลายอย่าง ถ้ามีในรุ่นไทย ถูกติดตั้งครบครัน ทำให้ความรู้สึกโดยรวมในห้องโดยสารให้ความมั่นใจและสะดวกสบายในระดับสูง มาถึงเรื่องราคากันบ้างสำหรับตลาดอเมริการาคามาตรฐานเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบห้า เหรียญสหรัฐสำหรับรุ่น แอล เอ็กซ์ ซีดานไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง Sport Touring Hybrid ที่มีราคาประมาณ สามหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เหรียญถ้าแปลงเป็นเงินไทยตามอัตราแลกเปลี่ยน บวกภาษีนำเข้าค่าใช้จ่ายอื่นๆ อาจทำให้ราคาขายในไทยอยู่ในกลุ่มค่อนข้างสูง แน่นอนว่ารุ่นไฮบริดและรุ่นตกแต่งเต็มจะมีราคาห่างจากรุ่นเริ่มต้นอย่างชัดเจน แต่ถ้ามองเรื่องความคุ้มค่า Civic ใหม่ให้สมดุลระหว่างประสิทธิภาพ การประหยัดน้ำมันและอุปกรณ์มาตรฐานได้ดี ถ้าในไทย Honda นำเข้าหรือประกอบเองพร้อมกับการตั้งราคาที่สมเหตุสมผล ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อย เมื่อเรารวมทุกด้านเข้าไว้ด้วยกัน รูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยวบ่งบอกตัวตนทันสมัยสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งใช้งานทั่วไปและขับสนุกในรุ่นไฮบริด ห้องโดยสารที่ใส่ใจในวัสดุและฟังก์ชันที่ทันสมัย และราคาที่แม้จะสูงในตลาดไทยแต่ถ้าเทียบกับสิ่งที่ได้มาก็มีโอกาสเป็นตัวเลือกหลักในกลุ่มรถคอมแพค ถ้าคุณกำลังมองหารถที่ ครบเครื่อง ทั้งประหยัดทั้งขับดีทั้งใช้ในชีวิตประจำวันผมว่า สองพันยี่สิบหก Civic รุ่นนี้เป็นตัวเลือกที่น่าพิจารณามากครับ หากคุณอยากให้ผมเสริมรายละเอียดเฉพาะรุ่นไทย เช่นรุ่นที่เข้าไทยราคาที่คาดไว้หรือเทียบกับคู่แข่งในไทยผมยินดีเพิ่มเติมให้เลยครับจะเอาไหมครับ